สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ IFEL COMEDY ที่ใน Minecraft Pocket Edition 1.1.0.55 นะครับ โอเฮ้ ครั้งนี้ก็เป็นอัปเดตใหญ่เลยนะครับ ที่คน หลายคนรอมานานมาก ผมก็รอมานานเช่นกัน และผมก็ไม่ได้อัพคลิปมานานแล้วด้วย นี่ก็เป็น skin ใหม่ผม จึ๊ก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 โอเค นี่ไม่สำคัญ เดี๋ยว ผมจะมารีวิวของกันก่อนเลยที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ซึ่งคนหลายคนรอมานาน ปรับมุมกล้องแป๊บ โอเคครับ ปรับมุมกล้องเสร็จแล้ว แล้วก็ที่ผมต้องทำแบบตะกี้นะครับ เพราะว่าเวอร์ชั่นใหม่นะครับ มันยังมีข้อติดขัดอยู่นิดนึง คือ เพิ่งเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ อัปเดตมาก็ค่อนข้างจะ lag เวลาเปิดเข้าไปที่ setting นะครับ เดี๋ยวผมกินยา แล้วแป๊บเพราะผมชอบใช้มันสว่างดี โอเค สิ่งที่คนรอมานานนั่นก็คือ ของในเวอร์ชันใหม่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  โอเค สิ่งแรกที่ผมจะมารีวิวนะครับคือม็อบใหม่ครับ ม็อบใหม่5ตัวด้วยกันครับ5ตัว ขอหยิบออกมากันครับปึ๊บ2 3 4 5โอเคครับ ก่อนอื่นจะเริ่มที่ม็อบก่อนนะครับ ฟ้าครึ้มอีกแล้ว โอเค ออกมาตรงนี้ก่อนเลย ม็อบใหม่ ก่อนอื่นก็คือ Evoker นะครับ จะว่ายังไงดี มันเป็นเหมือน หมอผีครับ หมอผี ให้ว่าง่ายๆก็คือหมอผีแล้วครับ โอเค มันจะออกแนวแบบมาสะกดจิตเรานะครับ มันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขอ ตั้งค่าก่อนครับ เกม เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ game mode 0อ่ะ มาแล้วโอ้ ตะกี้อะไรอะ Evoker ตะกี้ทำอะไร นั่นนะครับ มันจะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันจะเสกอะไรขึ้นสักอย่างขึ้นมาแทงเรานะครับ แล้วมันก็จะชูแขนสองข้างขึ้น Evoker โอ๊ยเจ็บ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 ลืมหยิบแอปเปิลทอง โอ๊ย game mode คืนก่อน game mode คืนเจ็บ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  game mode 1รีบเลย โอ้โห พิมพ์อย่างไว โอเคครับ แล้วก็ time set ด้วยครับ มืด ตะกี้เตรียมของอยู่ time set เอ้ย0โอเค เช้าขึ้นมาหน่อย เรียบร้อย Evoker หาย แล้วก็จะถามว่าตัวตะกี้ฆ่าแล้วได้อะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอเสกมาใหม่แล้วกัน โอเค มันจะเป็นหมอผีนะครับ ถ้าเราฆ่ามันมันจะเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันจะ drop ว้าว emerald เพิ่งรู้ด้วยว่า drop emerald ไม่ใช่นี่ครับ มันจะ drop totem of undying ครับ แล้วมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังครับ เก็บไปก่อน ปึ๊บ โอเค ตัวที่สองนะครับก็คือเวกครับ ถ้าถามว่ามันก็คือตัวนี้ก็ปึ๊บ มันจะเป็นตัวเล็กๆครับ เป็นเหมือนเทพธิดาอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่รู้ครับมันคือตัวอะไร มันจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ถือดาบเหล็ก ถ้าถามว่ามันทำอะไรได้มาทะลุบล็อกได้ครับสำคัญ เดี๋ยวผมขอ แหลก อัปเดตมามันจะแหลกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดต โอเคฆ่าตายแล้ว เวกนะครับ เดี๋ยวผมปรับ game mode กัน เอาหาย เวกหาย ไม่เป็นไรครับ ผมเสกใหม่ เวกเสกมาสักตัวสองตัวเลย game mode 0เอ้ย game mode นะฮะถูกแล้วครับ game mode 0ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ตัวนี้โอ้ฮะ what ลืมตั้งของไม่ตก แหมขอตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ ขอตัดคลิปแป๊บนึง โอเคครับ กลับมาแล้วครับ ผมสังเกตว่ามันค่อนข้างจะแหลกแล้วครับ แล้วผมลืมวิธีตั้งค่าให้มันเป็นแบบของไม่ตก ส่วนเจ้าตัวนั้นนะครับ เวลามันจะทะลุบล็อกได้ และเวลาเราอยู่ใกล้ๆมันนะครับ มันจะเปลี่ยนตัวเป็นเหมือนแบบโกรธนะคะ แล้วมันจะมาฟันเรา แล้วเราก็จะตายนะครับแบบตะกี้ ซึ่งผมจะไม่ไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวผมขอฆ่ามันด้วยการเคลียร์ ขอจัดการพวกนี้ก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ารำคาญ ครับ เอ้ย ไม่ใช่ Q at E ลาก่อย บึบ เรียบร้อย โอเค คราวนี้ก็เป็นถึงตัวต่อไปครับ คือ Evoker เอ้ย ลืมไปเลยตัวนี้มันฆ่าได้อะไร ถามว่าฆ่าได้อะไร เดี๋ยวผมขอลองฆ่าก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้ ไม่ใช่จำไม่ได้ครับ ผมยังไม่ได้ทดสอบ แต่ตัวนี้มันเสียอย่างเดียวครับ คือมันบินได้ ผมต้องคิวอีกกี่ทีเนี่ย เพราะเมื่อกี้มันตกบนในทะเลครับ ปึ๊บ เอาใหม่ อ่ะ นี่ข้างบนตายแล้วมันไม่ drop อะไรนะครับตะกี้มันตายแล้วก็ไม่ drop อะไร ก็ช่างมันนะครับ ข้ามไป เนื่องจากผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ยังไม่ได้ไปค้นหารายละเอียด ต่อไปครับ Evoker ครับ Evoker ถามว่าคือตัวอะไรครับ มันคือ NPC อย่างหนึ่งครับ ซึ่งมันทำอะไรได้ ขอเปลี่ยนแป๊บ เปลี่ยนเตียงเป็น NPC Evoker จะดูเหมือน NPC ธรรมดานะครับ คล้ายตัวตะกี้ แต่ถ้าเกิดผมวาง NPC ไว้ไหนอุ๊ย อ้าว หยิบผิดปะโท Evoker ตัวตะกี้ เอานี่แล้วกัน อ๋อ ขอจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ Evoker ผมจำผิดตัวครับ ตัวที่ผมจะมารีวิวคือ Vindicator ครับ คือตัวนี้ครับนี่ แขนเสื้อมันจะไม่ใช่สีเหลืองๆแบบตัวตะกี้นะครับ ถามว่ามันทำอะไรได้ เดี๋ยวผมจะเสก NPC ใหม่แล้วกัน เสกใหม่ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะถือขวานมาไล่ฟันครับ เนี่ยแหละครับคือ Vindicator มันก็ไม่ต่างจากตัวตะกี้ครับ แต่มันถือขวานไล่ฟันโอเค เพราะฉะนั้นผมจะจัดการมันก่อน และมัน drop emerald ด้วย โอเค ตัวต่อไปคือ สิ่งมีชีวิตนะครับที่จะเรียกว่าเป็นอันตรายไหมไม่อันตราย แต่ถ้าเกิดเราไปยุ่งกับมันก็อันตรายนะครับ คือ polar bear ครับ ว้าว เป็นหมีน้อยน่ารักนะครับ ไม่น้อยสิหมีขาวนะครับ แล้วก็มันเป็นอันตรายต่อคนนะครับ คือถ้าเกิดเราไปอยู่ใกล้ๆมันเนี่ย บางทีมันจะลุกขึ้นมายืนแล้วก็มาฟัดเรานะครับ โอเค ถามว่าคา drop อะไร ผมจะฆ่ามัน มันจะ drop ปลาครับ มันจะในที่หนาวๆนะครับ มันจะ drop ปลา โอเค เพราะฉะนั้นเก็บปลาเข้าไปปุ๊บ ตัวต่อไป เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่สามารถใช้ขนของได้ มันคือลามา โอเค ลามาทำอะไรได้ ขี่ได้ แล้วนอกจากนี้มันทำอะไรได้ หยิบผ้ามาครับ ผืนหนึ่งผ้าสีขาวก็ได้ กดที่ inventory แล้วใส่ผ้าไปที่มันครับ มันจะเป็นลายครับ มันจะเป็นลายบนตัวมันครับ สวย น่ารัก ถ้าเกิดเราใช้สีอื่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สมมติผมชอบสีแดง ไม่ได้ชอบหรอก ยกตัวอย่าง ผมขี่มัน เอาอันสีขาวออกใส่สีแดงแทน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็เท่าที่ผมจำได้นะครับ หยิบกล่องมา กดแช่ที่ตัวมัน attach ใส่กล่องได้ครับ พอเรากดเข้าไป กด right กด inventory เราสามารถเลือกกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เก็บของได้ เก็บเข้าไป เก็บ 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 เก็บกล่องเข้าไปเลยเรียบร้อย ถึงเราจะควบคุมมันไม่ได้นะครับ แต่เราใช้เชือกรั้งไว้ได้ โอเค เดี๋ยวขอรัดไว้ก่อน ลามามานี่ ตามมา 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 มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะหนู เออ หรือรัดเชือกไว้ตรงไหนดี โอ๊ย lag เวอร์ชันใหม่ค่อนข้างจะ lag นะครับ เพราะว่าเพิ่งอัปเดต โอเคทุบตรงนี้ไปก่อน อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เราสามารถลากมันไปได้ครับแต่กันอาจจะลากมันพร้อมกับการขี่ม้าไป โอเค จบไปสำหรับม็อบใหม่ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ inventory แบบ เคลียร์แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ เคลียร์เรียบร้อย คราวนี้ถึงอย่างต่อไป มาที่กล่อง มันก็คือคราวของ Totem of Undying และ Iron ออกมาสิ Totem of Undying และ Iron Nugget ครับIron Nugget ถามว่า Iron Nugget ทำอะไรได้ มาตรงโต๊ะครับ โต๊ะครับอยู่ไหน ลืมหยิบโต๊ะครับออกมาปะโทโอ้ย lag โต๊ะ craft โต๊ะ craft อยู่ นี่อะ iron nugget craft เป็นบล็อก iron ได้ครับดีครับดี นี่คือประโยชน์ของ iron nugget นะครับ โอเค หมดประโยชน์ละ ทิ้งไป ปึ๊บ คราวนี้ก็คือ สิ่งสำคัญอีกอย่างครับนั่นก็คือการถือมือซ้ายนั่นเองครับว่า มันก็รอมานานแล้วนะ ถึงจะยังถืออาวุธไม่ได้แต่ถือไอ้นี่ได้ครับ โอเค ถือมือซ้าย ถามว่า Totem of Undying ทำอะไรได้ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับ ผมจะ game mode 0แล้วก็ไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย ตัดคลิปให้อากาศลดเร็วๆนะครับ โอเคครับ คราวนี้ค่าอากาศหมดแล้ว Totem of Undying รอเลือดเราพอเราตายครับ มันจะทำอย่างนี้ครับ จะตายแล้วครับ เอื้อ มันจะฟื้นคืนชีพให้เราครับ แล้วก็จะมี Fire Resistance แล้วก็ Regeneration มาให้เราครับ โอเค เยี่ยม แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เหมาะมากเวลาใช้ PVP โอเค กลับไป โอเคครับ มาแล้วครับ ชิ้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือ หนังสือ Enchant ครับ ถามว่าทำอะไรได้ อย่างแรกนะครับ จะมีเป็น Mending 1 และ Frost Walker นะครับ Frost Walker มีเลเวล1เลเวล2นะครับ แต่ Mending นี่ผม ไอ้ยายังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวขอไปแปลภาษาแป๊บนึง โอเคครับ ผมแปลภาษาแล้วครับ มันบอกว่าแปลว่าการแก้ไขนะครับ แต่ก็ อาจจะประมาณแบบดาบผุๆนะครับ ตีไปแล้วแล้วก็เอามาซ่อมได้ โอเค ตัดไป กลับมายืนที่เดิมที่ที่เราคุ้นตาครับ อ่ะ Frost Walker ทำอะไรได้ ทำอย่างนี้ครับปึ๊บ อ่ะ เอาลืมไปของตก โอเค เอารองเท้ามาก่อนครับ รองเท้าใส่เข้าไป ใส่รองเท้า และเอา Frost Walker ใส่เข้าไป ปึ๊บ Enchant ออกมานะครับ จะเป็นรองเท้า Enchant คราวนี้ใส่ครับ ผมจะโดดลงน้ำอะชูบปึ๊บ มาแล้วครับ มาแล้ว มันจะทำให้เราสามารถเดินบนน้ำได้นะครับ โอ้ สบายแล้วครับงานนี้เดินข้ามทะเลได้เลย โอเค นี่ครับคือ Frost Walker เดี๋ยวผมขอทดลองอะไรบางอย่างนะครับ ว่า Mending มันคืออะไร โอเค คราวนี้ก็ game mode 0โดดลงไป เอื้อ รองเท้า เอ้าไม่ร้าวแฮะทำยังไงดีให้รองเท้าร้าว กระโดดตกจากที่สูงจึ๊บ ทำไมมันไม่ร้าว เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงครับ โอเคครับ กลับมาแล้วครับ คราวนี้ผมจะใช้วิธีนี้แล้วกันครับ ดาบผมสมมติดาบมีค่าขึ้นว่าถูกใช้งานไป ผมจะลองทดสอบโดยการใส่ mending ลงไป เอ้า ไม่พอ game mode 1แพ็บ โอเคไหมเนี่ย โอเคครับ ดาบยังเป็นอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบก่อนครับว่ามันใช่อย่างที่ผมคิดไหม อ๋อ มันทำให้อยู่ทนขึ้นครับ มันจะทำให้ดาบอยู่ทนขึ้นอีกหน่อยนึง น่าจะคล้ายๆกับunbreaking แต่ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้น ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น โอเค คราวนี้ถึงคราวบล็อกบ้างครับ บล็อกสี ว้าว บล็อกสีแสนสดใสสวยงามนะครับ สารพัดแบบ มีหลายแบบนะครับ แต่ผมเอาเลือกแบบ อ่ะ เอาสีไหนมาดี มันคล้ายๆบล็อกกระเบื้องนะครับเนี่ย ดังที่ผมดู ถ้าต่อกันเป็นอย่างนี้ มันจะต่อเป็นลายได้ ผมต่อด้านนี้ปุ๊บ ผมหันด้านนี้ ผมหันด้านนี้ แล้วผมหันด้านนี้ ว้าว เป็นลายสวยครับ มันเหมือนจะเป็นบล็อกกระเบื้องนะครับ โอเค ถือเป็นลายที่สวยงามอย่างหนึ่งนะครับ สำคัญมาก โอเค มีหลายรูปแบบนะครับ มีกี่แบบเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 แบบครับ โอ้ เยอะดี โอเค จบไป ผมรีวิวง่ายๆแล้วกัน บางอย่างอาจจะเสียเวลาไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออภัยด้วย อันต่อมาครับ คอนกรีตครับ มันคือคอนกรีต คอนกรีต นี่จะเป็นอะไรครับ concrete powder concrete powder ส่วนนี้ก็จะเป็น white concrete นะครับ นี่เป็น white concrete powder สังเกตความแตกต่าง โอเค มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ มันเหมือนทรายไหมมัน drop ไหมอ๋อ มัน drop เหมือนทรายครับ โอ้ แต่ผมขออภัยนะครับ ที่ผมไม่ทราบว่าจะให้ concrete powder แปลเป็นบล็อกคอนกรีตยังไงนะครับ ขออภัยด้วย โอเค คราวนี้ต่อไปนะครับ เป็นเตียง เตียงสีที่ทุกหลายๆคนรอคอยนะครับ ไว้ตกแต่งบ้าน ว้าว งดงาม ผมเอาสีง่ายๆกัน สีขาว สีดำ สีม่วง สีเขียว ทำไมสีไม่ขึ้นมา สีฟ้า ว้า งอเจ๋ง ไม่พอครับ อัปเดตใหม่มีอย่างนี้ด้วยนะครับ เวลาเรานอน time set เท่าไหร่เดีย ไหนแล้วกัน โอเค พอเรานอนนะครับ นอนเตียงสีแดง มันจะค่อยๆก้มหน้าลงมาครับ ว้าว แหลมแมวครับ สุดยอด โอเค แล้วก็ตื่น แล้วก็มีข้อแปลกอย่างหนึ่งสำหรับอัปเดตใหม่นะครับ เวลาเราตกจากที่สูงมาบนเตียงนะครับ บึ๋ง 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 มันจะคล้ายๆสลามนะครับ แต่เด้งสูงไม่ใช่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปสูงๆเลย ตะกี้สูงประมาณสูงน้อยกว่านี้นะครับ แล้วลงมานิดเดียวคราวนี้สูงมาก บึ๋ง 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 โอเคครับ ใครเล่น Survival ควรพกเตียงไว้เลยนะครับ เวลาตกที่สูงเนี่ย สมมุตินะ เล่น Survival อยู่ ผมอยู่บนเหวแล้วกัน อยากจะลงไปขุดเหมือง ลงไปขุดเหมืองแป๊บ จุ๊บ แต่ต้องมีสติสัมปชัญญะดีนะครับ ถึงจะอยู่รอดได้ โอเค แล้วไม่พอครับ สิ่งสำคัญมากๆ นั่นก็คือ กล่อง shulker ครับ ว้าว เก็บของได้อย่างดีครับ อย่างสวยงามด้วย ทำไมผมกดไม่ติด โอ้ นี่ครับ ปึ๊บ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 แต่เหมือนจะเก็บกล่อง shulker ไม่ได้นะครับ หรือเก็บได้สีอื่น โอเคเดี๋ยวผมลองเอาสีอื่นใส่โอเคครับ กล่อง shulker เก็บ shulker ด้วยกันเอง เก็บกล่อง shulker ด้วยกันเองไม่ได้ครับ โอเค สวยงาม ไม่พอครับ นอกจากจะติดมุมนี้แล้ว ผมทราบว่ามันยังติดมุมนี้ได้ ติดไว้ข้างๆกำแพง ว้าวแหลมครับ ติดไว้ใต้เพดาน เปิดว่า ว้าเท่ครับ โอ้ สุดยอด แล้วก็กล่องนี้ craft ด้วยกัน นี่นะครับ ต้องสู้กับ shulker ใน Ender Dragon ก่อน แล้วก็ใส่ shulker shell ครับ แล้วก็นำกล่องมา กล่องอยู่นี่ ไปที่โต๊ะ craft นะครับ จะ craft ง่ายมากเลยครับ shulker ต้องมีตัว shulker shell สองอันนะคะ แล้วก็มีกล่องหนึ่งอัน ก็จะ craft มาได้ shulker purple shulker box นะครับ โอ้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ สมมติอ่ะผมชอบสีเหลืองแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ กดผิดเนี่ยชอบสีเหลืองกดเข้าไปก็จะกลายเป็นสีเหลืองครับ โอ้ สวยงาม แต่เหมือนสีส้มไปหน่อยแฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ แต่ถ้าเมื่อยังแคร์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย